โอ้ยเจ็บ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  เฮ้ ฮะ เอ๊ะคือว่า อะ นายเป็นใครกันน่ะ ตอนฉันหรือนายที่เป็นตัวปลอม คำถามข้อที่หนึ่งสีที่อโปชื่นชอบมากที่สุดเป็นสีอะไร
สีฟ้าครับ
สีฟ้าครับ อืมอาหารที่อโปชื่นชอบมากที่สุดเขาชอบกินอะไร
ซูชิกับปลาแซลมอนครับ
กับปลาแซลมอนครับ กะปิชอบฉี่รดที่นอนตอนป สาม ใช่หรือไม่ใช่ครับ
ใช่ครับ
และผ้าผืนนั้นกะปิเอาไปเก็บไว้ในห้องโดยที่เขายังไม่ได้ซักด้วยใช่หรือเปล่า
เอ่อ ใช่ครับ
ใช่ครับ แท้จริงแล้วกะปิแอบเอาผ้าผืนนั้นไปขายกับ เอฟ ซี ของคุณที่ติดตามคุณอยู่ใน Facebook และ YouTube อีกด้วยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า โอ๊ยฮะอะไรนะ
ฮะอะไรนะ
<laughs> อืม จากผลที่ฉันสรุปมา ฉัน คิดไม่ออก อืมโอ้โทษทีนะแต่สองคนนั้นเขาเหมือนกันมากๆจริงๆฉันเองก็ไม่สามารถแยกออกได้เหมือนกันว่าคนไหนเป็นตัวจริงคนไหนเป็นตัวปลอม เอาเป็นว่าแนวไปแยกเอกทีก็แล้วกันตอนนี้ฉันปวดหัวมากเลยฉันอยากจะพักและดื่มชาร้อนกับการ์ตูนของนาย ฉันไปแล้วนะบาย
นี่กะปิ นายช่วยดูให้ฉันหน่อยได้หรือเปล่า ฉันอยู่กับนายมาตั้งแต่ตอนเด็กๆนะ ส่วนฉันก็โตมากับนายนะ นายจำฉันไม่ได้เหรอ
นายอย่ามาโกหกนะ ถ้านายโตมาพร้อมกับกะปิจริงๆ ทำไมมีแต่ตัวนายที่หน้าตาเปลี่ยนไป และกะปิยังเหมือนเดิมล่ะ นายอย่ามามั่วให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดจะได้ไหม และตัวนายมีหลักฐานอะไร นายบอกว่านายอยู่กับเขามาตั้งแต่ตอนเด็กๆ ใช่ไหม แต่ว่าทำไม ตอนที่นายเจอฉันกับกะปิ ตัวนายถึงหล่นลงมาจากฟ้าล่ะ แบบนี้น่ะ นายจะพูดได้ไงว่านายเป็นตัวจริงที่อยู่กับเขามาตั้งแต่ตอนเด็กๆน่ะ นายไม่คิดว่าทุกคนก็จะไม่สงสัยนายมากกว่าฉันเหรอ เอ๊ะ กะปิ กะปิ ตอบมาหน่อยสิ ตอบพวกเราเข้าใจที ว่าฉัน หรือฉัน ใครเป็นตัวจริงกันแน่
ใครเป็นตัวจริงกันแน่ ฮัลโหล นี่แม่เองนะจ๊ะลูกโทรมาหาแม่มีอะไร อะไรนะ มีลูกแม่แยกร่างอยู่สองคนเหรอ โอเคเดี๋ยวแม่จะรีบไป ทุกคนไม่ต้องกลัวเพราะแม่อยู่นี่แล้ว แม่ แม่ ลูกไม่ต้องกลัวนะจ๊ะเพราะแม่น่ะมีสมุดภาพอัลบั้มของหนูอยู่ แม่น่ะจำได้ถึงแม้ว่าลูกของแม่จะหน้าตาเป็นยังไง อุ้ยตายแล้วแล้วพวกเธอเป็นใครกันเนี่ย แม่ นั่นมันไม่ใช่รูปของพวกหนู แม่ไปเอารูปใครมาน่ะ อุ้ยตายตายแล้วโอ้โห สงสัยแม่คงจะหยิบมาผิดเล่มนะจ๊ะลูก <laughs> เอาไปนะจิ๊บอืมอ๋ออันนี้ไงล่ะอัลบั้มของลูกของแม่ นี่ไงนี่ไงตอนปีที่แล้วหนูยังหัวกลมๆเหมือนกับแม่กับพ่ออยู่เลย พอเวลาค่อยๆผ่านไปเรื่อยๆ หนูก็ค่อยๆมีขนงอกออกมาตามตัว และหนูก็โตขึ้นยังไงนะจ๊ะ โอ้โห แหมลูกของฉันเนี่ยโตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วเนี่ย โอ้โห เออ ถ้างั้นก็แปลว่า นายก็คือ ผมในอนาคต อย่างนั้นเหรอ?